พี่เพื่อนๆใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ตำส้มตำต้องใส่น้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะคะใส่น้ำตาลอย่างอื่นไม่อร่อยนะคะ นี่ต้องน้ำตาลปี๊บเท่านั้น ตอนนี้พี่สีค้นปลาร้าพ่อที่ทำไว้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ พ่อพี่สีทำปลาร้าไว้ ใส่น้ำปลาอุ้ยตอนนี้ พอใส่มะนาวลงไป พอใส่มะนาวลงไปกับมะเขือเทศลงไป หอมหอมพี่ๆเพื่อนๆ พอปรุงเสร็จนะคะ ใส่ผงนัวลงไป ชอบนัวมากใส่มากนัวน้อยใส่น้อยไม่ชอบไม่ต้องใส่ อุ้ยพี่ๆเพื่อนๆ ปัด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 นี่ใส่บะหุงเหิมลงไป บะหุงลูกไม่ใช่ใหญ่โตนะคะพี่ๆเพื่อนๆลูกแค่เนี้ยเป็นบะหุงเหิมพี่สีอยากจะกินนะคะอยากจะกินก็ต้องทำนะคะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่า ส้มตำแถบนี้ ไม่ได้ว่าให้แม่ค้านะคะ คือกินยังไงก็ไม่อร่อยอ่ะไม่เหมือนเรา พี่สีไม่ออกไปซื้อกับข้าวถุงกินเพราะอะไรเพราะว่า นะพี่ๆเพื่อนๆมาแล้วมันไม่ถูกปากเราอ่ะ เราซื้อมามันไม่ถูกปากเรากินไปก็ไม่อร่อย นี่คือตำแบบลาวๆจริงๆพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อน ส้มตำแบบลาวๆ อุ้ยพี่ๆเพื่อนๆใช้มือหยิบเลยมือหยิบเลยพี่สี นี่ น้องยงน้องยงมา พี่เพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นจริงๆการที่เราทำกับข้าวบ่อยๆทำอาหารบ่อยๆนะพี่สีจะบอกให้ ไม่ต้องชั่งตวงวัดอะไรมากมายความอร่อยมันมาของมันจริงๆใครจะว่ายังไงพี่สีไม่สนใจ โอ้นี่พี่ๆเพื่อนๆผักก็ยังไม่สุกนะนี่ตำลาวจริงๆนะคะไม่ใส่กุ้งไม่ใส่ปูตำใส่แต่ปลาร้า นี่คือตำลาวแบบตำลาวเหนือ นี่ อุ้ยพี่ๆเพื่อนๆ พี่สีไม่รู้ว่าจะบอกใครให้เป็นภาษาอะไร ว่า เราอยู่แบบนี้เรากินแบบนี้มีความสุขไหม สำหรับพี่สีมีความสุขมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ผักก็ยังไม่สุกนะคะ เรามีความสุขตามแบบฉบับของพี่ศรีเองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ โอ้ยตำส้มตำตำบักฮงตำบักฮง อ้ายตำบักฮงตำบักฮง แซ่บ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 อีหลีแซ่บอีหลี อุ้ย ความเป็นอยู่นะเราไม่เกี่ยวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเอาที่เราอยู่แล้วสะดวกสบายกินอร่อยนะคะ กินอร่อยอยู่แล้วสะดวกสบายกินอร่อย กินแบบไหนถึงจะอร่อย พี่ๆเพื่อนๆนี่ยกออกไปยกออกไปนี่เกะกะฉันเกะกะฉันจะนั่งกินแล้ว ผักฉันก็นึ่งไว้ก่อนอันนี้น้ำล้างมือนะคะ น้ำล้างมือก็มาเป็นกระมังเลยพี่ๆเพื่อนๆอุ้ย บอกไม่ถูก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่ๆเพื่อนๆตั้งใจจะกินตำส้มตำแล้วก็จะนึ่งผักเอาไว้กินเป็นอาหารเย็นผักถ้าเราเก็บมาใหม่ๆนะคะพี่เพื่อนๆแล้วเราเอามานึ่งแบบนี้นะจะหวานค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เอา Sribal เธอส่องอะไรของเธอเห็นหัวเธอแค่ครึ่งเดียว นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆในครัวก็ใช่ว่าเล็กๆนะในครัวน่ะในครัวกว้างมากแต่ไม่ไปนั่งไม่ไปอยู่เพราะอะไร ไม่มีเหตุผลค่ะพี่เพื่อนๆเพราะอยู่ข้างนอกสะดวกสบายกว่า ดีโตโดบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีโตโด ดีโตโดบอกเยี่ยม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  นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆตำส้มตำน้องยงมามามาพี่สีไม่ได้ไปบ้านใครต้องขอโทษเดี๋ยวจะไปย้อนให้หมดเลย ผักยังไม่สุกเรามากินตำน้องยงเราต้องกินมือใช่ไหมน้องยง จะเอาช้อนมาทำไมพี่สีต้องกินมือแบบนี้สิ นี่ ตกเวทีเมื่อไหร่บอกด้วย ตกเวทีเมื่อไหร่ก็บอกด้วยมากินตำส้มตำด้วยกัน